สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาจัดทีมนะครับตี raid บอสแบมเดมอนกันนะครับซึ่งวันนี้ก็จะใช้ Ranger อ่าเรียกได้ว่าเป็นตัวนอกสายตาก็ได้อ่าหรือเป็นตัวที่มีบางคนบอกว่าลองนำมาใช้ดูพี่นะครับมันช่วยตี raid บอสได้เป็นอย่างดีครับหรือว่านำไปตี guild raid ก็ได้นะครับซึ่งมันจะเป็นประเภทตัวเสริมอ่ะตัว damage หลักๆแน่นอนจัดกันมาให้เต็มทีมนะแต่ตัวพวกนี้นะครับมันจะเป็นพวกอ่าลดหลบลดต้านประเภทที่มีค่าแฝงพิเศษนะเพราะอย่างที่บอกนะบางตัวเนี่ยอ่าลดหลบลดต้านจริงๆเราใช้กันเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าบางทีใช้แล้วมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่บางตัวเนี่ยใช้แล้วแบบเฮ้ยเห็นผลอย่างน่าเกลียดอย่างเช่นตัวที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือเจสสิก้าบัตเต็ดนั่นเองเอาวันนี้เดี๋ยวนำตัวอื่นๆมาลองจัดกันให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันช่วยตี raid บอสได้ดีแค่ไหนอ่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมีตัวอ่าแล้วตัวดีๆมีน้อยนะครับแล้วก็ดันมีตัวพวกนี้อยู่พอดีนะอย่างที่บอกนะว่า Ranger เนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนี่ยได้มาอย่าเพิ่งย่อยทิ้งเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ในโหมดอื่นๆได้นะครับ อ่ะซึ่งก่อนอื่นนะใครที่ไม่มี ไอ ดี ครับสาย ไอ ดี ไม่ควรพลาดนะผมขอแนะนำเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะแล้วเพจขายดีเกมเรนเจอร์นิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันหมดนะครับบนเว็บสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะอ่า ไอ ดี โคโลโบอ่าดิจิมอนก็มีครับตัวแบบไหนก็ดีนะไปดูได้เลยนะส่วนที่เพจก็ขาย ไอ ดี นะครับเป็นป้ายหนึ่งวันสาม ไอ ดี สะอาดนะครับก็ไปเลือกดูนะครับว่าอยากได้ ไอ ดี แบบไหนเอามาปั้นต่อเล่นเองปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับส่วนใครที่ได้ ไอ ดี นะครับหรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยครับติดตามเพจด้วยนะเพจนิโนช็อปนะครับก็สาย ไอ ดี ไม่ควรพลาดอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็ไปติดตามกันเอาไว้ครับส่วนคนที่เพิ่งมาเล่นมาใหม่ๆอยากเข้ากลุ่มพูดคุยซื้อขายนะครับก็เป็นกลุ่มหลักแสนนะก็เข้าไปกันได้ครับตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะครับเพจนิโนช็อปนะครับแล้วก็กลุ่มพูดคุยหลักแสนใครสนใจไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ อ่า raid บอสนะ ตีกันยาวๆครับสะสมเก็บของรางวัลกันนะครับก็เป็นหนึ่งบทที่แบบว่าเน้นเอาของรางวัลนะต้องมีสังกัดกิลด์นะครับแล้วก็อาจจะแบบว่า ทดสอบอะเพราะว่าบางคนอาจจะต้องการตี guild raid หรือตี raid บอสให้ได้อันดับสูงๆนะก็อาจจะจัดทีมลองตีกันดูก็ได้นะอ่ะบอสเป็นธาตุน้ำนะก็เอาจริงๆเนี่ยถ้าสมมติตัวไม่มีเนี่ยใช้ธาตุอะไรก็ได้ที่เป็นตัว damage นะครับที่เหลือจะเป็นตัวทางเสริมอ่ะซึ่งวันนี้นะตัวที่เป็นตัวนอกสายตานะตัวแรกตัวนี้อ่ะเห็นมีคนบอกว่ามันลด อ่าลดต้านอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าลดต้านที่มีค่าแฝงที่ดีนะอ่าลดต้านนะมูลกีต้านะได้มาอย่าเพิ่งย่อยทิ้งครับส่วนตัวใหม่นะครับก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน อ่ามีความน่าสนใจตรง ตรงไหนลดอัตราหลบ skill อ่าลดลดหลบนะอ่ะตัวใหม่นะผมยังไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆนะเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวให้ดูกันนะครับส่วนตัวนี้เห็นมีคนนำไปเล่นนะครับหอคอยแล้วแบบเฮ้ยใช้ได้ดีก็ลองเอามาตี raid ดูนะมันจะเป็น buff cri ครับ อ่าแล้วก็ buff ตีเป็นเป็น cri พื้นที่อ่า cri พื้นที่กับเพิ่มความรุนแรงนะส่วนตัวนี้เจ้าประจำอยู่แล้วผมยังไม่ได้ปั้น max เลยนะที่ไอดีหลักอ่านะอันนี้เหมือนกันครับลดหลบลดต้าน อ่านะครับตัว อันนี้เหรอ อ่าอันนี้ก็มีลดต้านเหมือนกันครับอันนี้เหมือนกันนะก็จะมี ลดต้านอ่ะประมาณนี้ครับคือ Ranger ที่จัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกลดหลบลดต้านแต่อย่างที่บอกบางตัวใช้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะบางตัวใช้ก็ช่วยพิเศษที่เหลือก็ตัวทำ damage เลยอ่ะตามที่เห็นนะผมก็จัด damage มาเต็มที่เลยครับ อ่าถ้าเสมอถ้าชนะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำ damage ได้ดีสักแค่ไหนครับคือด้วย Ranger เนี่ยยี่สิบตัวนะครับมันปล่อยได้ทีเดียวคือเสียตรงนี้แหละคือถ้าตัวไหนที่แบบปล่อยออกมาแล้วแบบว่าอันนี้ดูเลือดลดนะดูนะครับเออเลือดเริ่มลดอยู่นะครับคือเสียตรงว่าปล่อยออกมาแล้วมันตายก็จบเลยนะ ทุกอย่างก็พังนะครับเพราะว่าตัวของผมเนี่ย เอามูนมูนมูนสมบัติมูนล่าสมบัติยังอยู่ อ่ะดูนี่เพื่อนช่วยทำ damage ได้ดีแค่ไหนนะครับมูนกีตาร์ก็ยังอยู่อ่ะมูนกีตาร์เป็นตัวชนะธาตุนะ อ่ะนี่ดูนะครับ โอ้โหถ้าเกิดใครแบบลงทุนหน่อยนะปั้นมูนกีตาร์ max ก็น่าจะแจ่มอยู่เหมือนกันนะ อ่ายืนได้นานแบบ อ่าตัวมันชนะธาตุครับแต่ว่าบางรอบชนะธาตุก็ยืนไม่นานก็มีนะ อันตีไปเท่าไหร่อ่ะสามจุดเจ็ดอ่ะผมถือว่าก็ น่าน่าจะพอใช้ได้มั้งอ่ะลองดูก่อนนะ อ่าเอาตีไปเรื่อยๆนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับว่าไอ้ประเภทตัวเสริมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ปั้น max กันเท่าไหร่เราจะปั้น max กันตัวหลักๆนะ ก็อาจจะใส่เกียร์บางมากไม่ได้นะผมแนะนำก่อนนะสำหรับพวกโหมดแบบนี้นะเพราะว่าถ้าบางมากเกินไปเนี่ยบอสมันซัดมาทีเดียว หายเนี่ยก็กลายเป็นช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ อ่ะดูครับนี่ลดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าผมใช้แบบจัด damage ตึงๆอย่างเดียวอ่ะไม่มีตัวทางเสริมอื่นๆน่ะมันก็จะใช้งานค่อนข้างจะยากอยู่ดูนะครับมูกีต้าโอ้แต่ว่ารอบนี้คือดีอย่างหนึ่งนะรอบนี้เห็นชัดเจนครับว่าถ้าเราใช้ตัวชนะธาตุเนี่ยยืนได้นานเมื่อกี้ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นธาตุไม้หมดเลยคือบางรอบคือแบบ เป็นตัวชนะธาตุแล้วแต่แบบแพ้เอ่อยืนไม่นานนะแป๊บเดียวก็ตายนะครับ อ่าไปต่อครับใครมีลองนำมาใช้ดูนะคือแน่นอนครับตัวเจสสิก้าบัตเต็ตนี่มันเป็นตัวที่ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวอีก ไอ ดี หนึ่งเนี่ยจะเป็นเจสสิก้าบัตเต็ตนะครับมาตีรัวๆอ่ะดูว่าจะเห็นผลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าแต่ว่าอันนี้คือเราเห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ติดหัวเหมือนตัวเจสสิก้าบัตเต็ตนะ ก็จะแบบว่าไอ้ช่วยทำ damage โอ้แต่นี่ชัดเจนมากเลยครับ อ่ามูนกีตาร์นะ อ่าเป็นตัว ที่แนะนำเลยนะครับว่าลองนำมาใช้ดูนะครับ ช่วยลดต้านครับแล้วก็ให้ Ranger ช่วยกันทำ damage อ่าเดี๋ยวดูกันนิดนึง อาจจะทำ damage อ่ะลดไปได้อีกหนึ่งเปอร์ อ่าเสียดายหน่อยนะคือตัว Ranger นะครับมันมีอยู่ <laughs> เท่านี้จริงๆนะ อ่าแล้วนี่ ไอ ดี หลักนะก็ถือว่ามีเยอะแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาตัวอื่นๆมันจะมีตัวอะไรที่มันมาช่วย ทำ damage ผมได้อีกนะเนี่ยแสงเจสสิก้าอ่ะมา อ่ะแทนตัวอะไรดีอ่ะเอเลนแล้วกันนะเอเลนน่าจะไม่ค่อยได้ช่วยทำ damage เท่าไหร่อ่ะหนอนแสงมาช่วยคริสักนิดนึง อ่ะแทนเฟรุนเหมือนกันเพราะเฟรุนเกียร์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่าตัว อ๋อตัวนี้จะเป็น buff ให้ตัวเองนะจะไม่ได้แบบเป็นลดต้านแต่เท่าไหร่อ่ะมาลองดูครับตีกันอีกสองรอบครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา Ranger กันสักนิดหนึ่ง อ่ะไปครับ มันตีได้สามรอบนี่มันซื้อได้สามทีนะ อ่ะมาดูกันครับเปลี่ยนสองตัวครับจะช่วยได้มากน้อยสักแค่ไหนอ่ะเจสสิก้านะ อ่ะไปหมดเลยครับโดนซัด damage หายเกลี้ยงหมดเลยนะเสมอท่านแพ้ท่านนะไปหมดเลยครับ คือยืนได้แต่ตัวแบบชนะท่านจริงๆนะ อ่ะเอเลนผมเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเปลี่ยนเอเลนไปแล้วเอเลนอยู่โหแต่รอบนี้ดูครับตายเกลี้ยงหมดเลยอ่ะแต่ damage ก็ลดไปได้ทำ damage ไปได้ประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะอ่ะดูนะตัวนอกสายตาจริง นี่ มูกีต้าครับ เสียดายนะน่าจะแบบว่าเก็บเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ คือไอตอน อ่าครบรอบนะครับครบรอบสิบปีเกม Ranger อ่ะตู้สิบปีมันมีมาให้เปิดนะ แต่เราไปเลือกนะครับ ไปเลือกตู้ ผมไปเลือกตู้ไหวพริบนะผมไม่ได้เลือกตู้พลังนะครับก็เลยไม่ได้ลุ้นเลยครับ อ่ะมูกีต้าออกมาแล้วอ่ะดูครับออกมาโอ้แต่เพื่อนตายหมดนะ แต่ก็ลดไปได้นิดนึงเออเนี่ยปล่อยออกมาปุ๊บก็ลดได้เยอะอยู่นะ อ่ะเขาคงจะได้อยู่ประมาณนี้นะเอออ่ะใครตีได้เยอะๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวเสริมตัวอะไรพิเศษมาบอกกันนิดนึงคือตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคนบอกเข้ามาว่ามันมันช่วยได้อยู่เหมือนกันเหมือนมีค่าแฝงอ่าอยู่พิเศษนะครับ อ่าลดไปได้ หนึ่งจุดสอง เปอร์นะครับ อ่าดูทรงแล้ว น่าจะแบบว่าได้อยู่ประมาณนี้แหละคือใครตัวโหดเกียร์โหดก็จะได้เปรียบนะครับอ่าตัวเยอะนะตัวรองรองมีกบเหลือเยอะปั้น max นะครับของผมนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่าแต่รอบนี้นะเจสสิก้าบัตเต็ดยืนไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอันนี้เจสสิก้าบัตเต็ดยืนได้เป็นไงบ้าง อ่าเอฟเฟกต์ไม่ขึ้นหัวแล้ว อ่าแต่ก็ทำ damage ไปได้ทีละติดทีละติดนะเออเขาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ดูที่เขาคงจะทำได้สักหนึ่งเปอร์นะแต่ดูครับว่ามูลกีตาร์นะ ถือว่าเป็นตัวที่ นอกสายตาจริงคือการมันยืนได้นานนะแล้วก็ ช่วยลดต้านได้ด้วยนะครับ มาตีกันต่อที่ ไอ ดี สองนะครับ ไอ ดี สองผมมีเจสสิก้าบัตเต็ดเป็นตัวหลักอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอ่ะถ้าเกิดใช้แค่เจสสิก้าบัตเต็ดตัวหลักอ่ะซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยผมมีเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไฮเปอร์แบ็กหนึ่งตัวที่เหลือนะมูนกีตาร์ก็นำมาใช้นะครับ อ่าอาทาเครุนะครับอ่ะตัวใหม่นะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า นี่จัดทีมประมาณนี้จะเป็นไงบ้างอ่ะตัวไม่เยอะนะธาตุไฟจำเป็นต้องเอามาใช้ครับซึ่ง เดี๋ยวมันตายเกลี้ยงแน่นอนเมื่อกี้เห็นแล้วนะ อ่ะมาดูกันครับ ต้องให้เจสสิก้าออกมานะเจสสิก้าน่าจะยังเอฟเฟกต์ติดหัวอยู่มั้งนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาไปหมดเลยครับโอ้โหรอบนี้ยืนไม่ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับมูลกีตาร์นะครับม็อบอ่ะดูนะม็อบเอามาทำ damage นะ ม็อบทำ damage ได้ไหมโดนเคาะหัวไปหนึ่งที โอ้โหทำ damage ไม่เข้าเลยครับ โอ้โหมันเสียตรงที่ ตัวที่มันเป็นตัวช่วยนะมันตายนะครับเนี่ยมีมูลกีตาร์นะ โอ้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอ่ะลองนำมาใช้ดูนะมูลกีตาร์อันนี้ทำไปได้ หนึ่งจุดสาม เปอร์ อ่ะต้องรอให้จังหวะดีๆนิดนึงนะ อ่านะปะมูลกีตาร์เอฟเฟกต์อาจจะไม่ติดหัวไอ้ตรงเอฟเฟกต์นี่มันน่าจะ อ่า ไม่แน่ใจว่ามันไม่ให้ขึ้นหรือว่ายังไงนะแต่ว่ามันยังเป็นช่วยตัวช่วยที่ที่ดีอยู่นะอ่าตัวเจสสิก้านะครับโอ้แต่ว่าอันนี้คือ ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองจับไปตี raid ให้ดูแล้วกันนะ อ่าเหมือนเดิมครับ อ่ะแต่ว่าตัว หัวหน้ามันอยู่ตรงนู้นนะแต่พอมันเดินมามันก็ไม่ตายนะดูนะครับนี่ตัวอื่นตายหมดเลยครับแต่ว่าตัวมูกีต้าเนี่ย เฮ้ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ เอออ่ะเรายืนได้จนถึงนาทีสุดท้ายตลอดครับทั้งทั้งที่เป็นเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่บางตัวนี่ตายไปแล้ว โอ้โหดูครับเจสสิก้า รอบนี้ขนาดเป็นธาตุเสมอนะแต่ยืนไม่ไหวครับ ก็อาจจะต้องหาเกียร์ถึงๆนิดนึงอ่ะปล่อยมาตอนแรกอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนนี่พอยังไม่ตายปุ๊บเลือดลดหวบเลย เอออ่ะเจสสิก้าอยู่ครับช่วยหน่อยเพื่อน อ่ะยังอยู่ครับมูกีต้าก็อยู่อ่ะอยู่กันหมดครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ทำ damage อ่ะรอบนี้น่าจะทำ damage ได้ ดีหน่อยนะอ่ะสองเปอร์สามเปอร์นะน่าจะมีนะ อ่ะลองดูเลยครับดูนะครับนี่ โอ้โห กว่าจะตายนะ มูนกีตาร์ครับอ่ะกลายเป็น Ranger ที่ค่อนข้างจะดูน่าสนใจเลยครับ อ่ะใครมีก็ลองนำมาใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวลองนำไปตี raid ให้ดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ลดไปได้ สองจุดสี่ เปอร์เอ้ยถือว่าเจ๋งอยู่กันนะเดี๋ยวผมผมจะจัดทีม raid อ่ะลองไปตีบอส raid ดูบ้างนะครับ อ่าผมใช้แค่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้ประมาณนี้นะ อ่าเอาตัว damage หนักๆมาสักหนึ่งตัวอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้แค่ตัวโอ้ยผมไม่ได้ดิเราต้องเอาตัว damage ที่มันหนักสักนิดนึงนะอ่ะผมใช้ ม็อบอ่ะผมใช้ม็อบนะ ผมใช้บาวล็อก อ่านะครับแล้วก็อ่าตัวเมื่อกี้นะ อ่าหมูกีตาร์ผมใช้แค่นี้พอนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปตี ตี raid ดูแล้วกันนะอาจจะจัดทีมดูด้วยทีมแค่นี้พอนะครับอ่ะตี guild raid กันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตี อันตีตัวไหนดีอ่ะตีบูเบลไปแล้วกันนี่เราเป็นธาตุที่เราแพ้นะตัวเจสสิก้านะอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่า จะตีแบบดาบเดียวหมดหลอดได้หรือเปล่านะครับ อ่าเรื่องเอฟเฟกต์ติดหัว อ่าไม่เห็นเอฟเฟกต์ติดหัวแล้วนะอ่าแต่ว่าเลือดยังลดได้อยู่ครับอ่าเดี๋ยวดูครับเลือดจะลดหวบได้มากน้อยแค่ไหน อ่าเอฟเฟกต์ติดหัวเหมือนจะจริงๆผมเหมือนจะเห็นอยู่ในเขาวงกตนะอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเกมเอาเอฟเฟกต์ติดหัวออกไปหรือว่าแก้ bug ไปหรือเปล่านะครับอ่าเพื่อนๆลองมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะอ่าแต่ว่าวันนี้ครับตัวที่เราแนะนำมาเป็นตัวเสริมเพิ่มเติมนะก็จะเป็นตัวมูนกีตาร์ครับอ่าที่เห็นมีคนบอกว่าใช้งานได้ดีนะยิงรอบนี้เนี่ยน่าจะโอเคอยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวผมลองตีอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ อ่าลองตีครับ อันนี้เป็นลูกน้องแวมเดมอนหรือเปล่านะวาลาดิมีนะครับ เป็นแดคิวล่าเหมือนกันนะครับอ่ะมาลองดูกันครับว่าถ้าเป็นชนะธาตุ อ่าดูดิ เอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นหัวแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าเกมแก้ bug หรือเปล่าซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็น bug บอกไปตั้งนานแล้วด้วยนะแต่อย่างที่บอกครับว่า อ่า bug อะไรก็ตามที่มันอยู่ในเกมเนี่ยบางทีเขาก็ลืมเอาออกบ้างไม่ได้เอาออกบ้างตั้งใจปล่อยคาไว้บ้างนะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ่าว่าล่าสุดนะครับว่ามันเอาออกไปแล้วหรือยังครับ เอฟเฟกต์ติดหัวเพราะจำได้ว่าตอนหอคอยเหมือนจะยังใช้อยู่นะ หรือว่าเป็นแค่แบบเอฟเฟกต์ buff ไม่ขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า ไม่ไม่ไอ้นี่ละ อ่ะสิ้นสุดตามปกติคืออะไร งงอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมลองจัด ทีมอีกทีหนึ่งแล้วกันมา ทำไมตีวลาดิมีไม่เข้าเลย อ่ะเดี๋ยวผมจัดเป็นทีม B แล้วกันนะ อ่าบอส เราก็ไม่ได้มีธาตุน้ำตัวดีๆสักเท่าไหร่นะเออ อ่ะมาจอมมารลิโบรุมาช่วยหน่อย อ่า อ่าเคนมาอาธาตุเสมอมา ธาตุเสมออ่ะเอาตัวใหม่เลยครับ นี่เอามา โอเคอ่ะดูครับรอบนี้ จะตีหนักขึ้นได้บ้างไหม ทีม A ทีม B ครับอ่ะไปครับ เพราะว่าดูทรงแล้วตีไม่เข้าเลยเดี๋ยวลองดูว่าพอเพิ่มตัว damage เข้ามาอ่ามันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคแปดสิบสามเปอร์นะต้องลดให้เยอะๆหน่อยเอาให้แบบกระอักเลือดอ่ะลดไปละเริ่มลดละโอเค เออต้องเพิ่มจำนวนตัวสักนิดนึงเออ ทำไมอย่างนั้นล่ะพี่ อ่าดูไทจินะอ่าเอาไทจิมาไทจิมันไม่เชิงเป็นตัว damage นะผมบอกก่อนนะแต่พอเอาลงมาปุ๊บโอ้โหเลือดลดอวบเลยเออจัดแค่แบบว่า โอ้โห อ่าดูครับ ก็วิดหมดหลอดได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่อย่างที่บอกครับเอาตัว damage หลักๆเนี่ยมีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นนะแล้วก็ตัวเสริมครับก็ได้ได้ว่านำมาเสริมได้ดีนะครับแต่ผมโอ้ซื้อมันใช้ ห้า ruby นะไม่ซื้อดีกว่าครับเปลืองนะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็มาจัดทีมกันประมาณนี้อ่ะใครที่ใช้ตัวเจสสิก้าบัตเต็ตมาบอกนิดนึงนะครับคือผมเห็นไฟล์ไฟล์เกมอ่ะแก้ไขอะไรมาหลายอย่างเยอะมากช่วงนี้นะซึ่งก็ไม่ได้เช็คดูนะว่ามันมีปรับอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนเอฟเฟกต์ติดหัวเนี่ยอันนี้ไม่เห็นละลองมาทดสอบในโหมดอื่นๆให้ดูกันหน่อยนะว่าแบบเฮ้ยตีด่านบอสครับเอฟเฟกต์ยังติดหัวอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดเขาวงกตเนี่ยยังเห็นเอฟเฟกต์ติดหัวอยู่นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอ่าคือไฟล์ที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยมันเพิ่งมาไม่กี่วันนี้เองนะครับก็มาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวตี raid นะมาบอกกันนิดนึงว่าใช้ตัวเสริมเป็นตัวอะไรอ่ะตัว damage อย่างรู้กันอยู่แล้วครับว่าตัวไหนทำ damage หนักๆก็จัดเข้าไปให้เต็มที่นะแต่เป็นประเภทตัวเสริมมาบอกกันนิดนึงว่าใช้ตัวอะไรกันบ้างอ่ะซึ่งวันนี้ก็มีตัวเพิ่มเติมเข้ามานะก็คือมูลกีตาร์ครับอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวกันเต็มๆอีกทีนึงนะอ่ะซึ่งมูลกีตาร์ลองดูครับลดต้านนะช่วยทำ damage ได้ดีมากน้อยแค่ไหนอ่ะใครจัดทีมอะไรยังไงได้ damage เท่าไหร่มาบอกกันนิดนึงนะเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะมาตีอ่า raid บอสแวมเดมอนครับหรือว่าไปตี guild raid นั่นเองนะครับ อ่ะอยากได้ Ranger แบบไหนนะครับอ่าไม่มี ไอ ดี นะก็แนะนำทิ้งท้ายครับเว็บครบวงจรนี้ช็อปนะแล้วเพจขายดีเกม Ranger นี้ช็อปเนื้อจังนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสายดีไม่ควรพลาดครับไปดูบนเว็บได้เลยนะครับส่วนที่เพจขาย ไอ ดี ไปเหลือเว็บสาม ไอ ดี สะอาดนะก็ไปหาเลือกเลยครับโคโรโบแสงมืดครับอ่ะโคโรโบดิจิมอนเนี่ยเอามาปั้นต่อเล่นเองปั้นขายต่อยังไงก็ได้อ่ะเลือกแบบที่ชอบนะเอามาใช้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ได้ ไอ ดี นะครับหรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้นะครับที่เพจก็เพจนี้ก็ชอบเอาฝากกดติดตามเพจด้วยนะสาย ไอ ดี ห้ามพลาดนะอ่านะครับก็ไปดูกันได้ครับส่วนใครที่เล่นกันใหม่ๆอยากเข้ากลุ่มนะกลุ่มพูดคุยซื้อขายครับเกม Ranger นะครับก็เป็นกลุ่มหลักแสนเลยทีเดียวอ่าใครอยากได้ข้อมูลต่างๆนะอ่าหรือว่าอยู่กับวงการซื้อขายดีครับก็เข้าไปที่กลุ่มได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเว็บครบวงจรนิวช็อปครับเพจขายดีเกม Ranger นิวช็อปนะแล้วกลุ่มพูดคุยหลักแสนนะก็ไปตามลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ